ไม่ไหวละ ถ้าเกิดว่าแถวบ้านไม่มีผมก็แต่ผมก็มาแถวนี้เลยละกัน อันนี้ก็คือถ้าเกิดคนจำได้นะไอ้แถวนี้คือฟาร์มแม่มดนั่นเอง ซึ่งมันเป็นที่ที่ผมยังไม่ได้สำรวจขนาดนั้นนะเนาะโอเค ไปกันต่อเลย คือ อี พี อี พี แปดสิบเอ็ด นี่คือจะอัดไม่จะอัดไม่จบสักทีฮะ คือแบบมันไม่แล้วใจสักทีอะนะ คือแบบมันต้องได้ว่ะไอไอ mace อะผมต้องหามันให้เจอเว้ย และที่สำคัญก็คือแบบผมอันอันนี้ day สองฮะ ก็คือว่าช่วงต้นช่วงต้นก็คือผมอัดวันที่วันก่อนแล้ววันนี้ก็มาอัดอัดมาต่อมาก็มาอัดคลิปนี้ต่อนั่นเอง ชึบ ก็ไม่มีอะไรมากอะแล้วก็หาขอแค่หาหมู่บ้านให้เจอฮะ ซึ่งก็ โอ้ พูดไม่นานขาดคำเลยแฮะ Please dude please เออ โอ้โห ขายสามอันเลย โอเค เจ้านี่ เจ้านี่ขายสักที อ่ะ หมู่บ้าน หมู่บ้าน หมู่บ้านนี้จะได้ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องอันนี้ฮะ ไม่ต้องโดนผมลงทัณฑ์ โอเค ถ้าขายอย่างนี้แล้วเข็มทิศผมอยู่นี่ โอเค โอเค อ่า โอเค เอาแล้วนะแลกเลยแล้วเกิน โอเค แล้วมันจะบั๊กไหม อ๋อ โอเค ใช้แผนนี้ใช้งานได้ด้วย เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยหมู่บ้านแห่งนี้ เยี่ยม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  เอาล่ะ ทีนี้นายก็ไม่ต้องใช้โต๊ะงานละ ฉันคืนอาชีพให้พวกนายละก่อน อ่ะ คืนอาชีพให้ โอเค ขอบคุณนะที่ค้าขายด้วย ฉันไปละ ลาพิษ อ่ะฮะ นี่ นี่ลบสิบเก้าแล้วนะ โอ้โอ้ ทักปุ๊บเจอปั๊บ โอเค เอาล่ะ กุญแจผมมีกุญแจที่เหลืออยู่ อีกสองอันฮะ คือมันมันมันเหลือจริงๆมันเหลือเยอะกว่านี้แหละ แต่มันมันมันมีประมาณสิบดอกเลยอะจาก มันมีประมาณสิบดอกเลย แต่ผมไปเปิดที่อื่นเพิ่มแล้วผมก็เกลือมันเหมือนเดิมแบบไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องห่วงฮะผมเกลือ ผมเกลือเหมือนเดิมแล้วทุกคนถ้าผมไม่เกลือผมไม่มาหาไออันอื่นต่อหรอกฮะ โอเคโอเค อ่ะ mark gravel ไว้ อ่ะฮะ บุกเลย อันนี้ก็มีโอกาส drop เพิ่มนะไอ้กุญตังไหเนี่ยไหนี่คือนี่ไง drop ละคือไหนี่พยายามทุบได้ทุบนะทุกคนมันจะมัน drop คุณมีโอกาส drop กุญแจเพิ่มฮะฮิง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 เออ heavy core เยี่ยมได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว โอเค ภารกิจสำเร็จโอ้ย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  ภารกิจสำเร็จฮะได้แค่นี้ผมผมผมไปละแป๊บหนึ่ง โอเคกลับมา ได้ mace มาแล้วทุกคน โอ้ my god durability ห้าร้อย damage แค่หก attack speed ศูนย์จุดหก damage แปด attack speed แปดอ่ะฮะได้มาแล้วฮะหนึ่งในอาวุธที่โกงที่สุดในเกม Minecraft เราซึ่งก็คือแต่คืออ่าเสียดายนิดนึงคือผมยังไม่ได้เคยเล่าประวัติ mace ให้ฟังใช่ปะอ่าท้ายคลิปนี้แถมหน่อยละกันคือไหนๆผมก็หามันเจอแล้วจะผมจะบอกว่า mace นะคะเป็นหนึ่งใน เป็นหนึ่งในไอเทมที่โดน nerf บ่อยโดน nerf หนักที่สุดแล้วฮะ คือแบบตั้งแต่ตั้งแต่ที่มันแบบเพิ่มเข้ามาตั้งแต่ที่เป็น snapshot เลย คือทุกคนเชื่อไหมเมื่อก่อนมันไม่ได้ช้าอย่างนี้นะ เมื่อก่อนมันถือขึ้นมามันมันมันเหมือนดาบอะคือเราคือประมาณว่าเผื่อคุณเผื่อ ถ้าเกิดใครเล่น Bedrock จะไม่รู้นะ แต่ถ้าเล่นจาว่าคือถ้าเราง้างอาวุธขึ้นมาฮะมันจะมี slow อย่างเงี้ย มันจะมี cooldown อย่างเงี้ยทุกคนนะ ส่วนส่วนถ้าเกิดว่าอะ mace มันจะช้าอย่างนี้ใช่ปะถ้าเป็นดาบมันจะเร็วอย่างนี้ ซึ่งนั่นแหละฮะไอ้ไอ้ก่อนที่มันจะ nerf อะ mace อะมันง้างขึ้นมาเร็วเหมือนดาบเลยเว้ย แล้วไม่พอฮะไอ้ damage พื้นฐานอะมันไม่ใช่มันไม่ใช่หกฮะแต่ว่าเป็นแปด damage คือแบบแบบเก่งมากเลยเว้ยคือแบบเมื่อก่อนมันเก่งมากแล้วมันแล้วมันก็โดน nerf มาหลายอย่างเกินไปอะความคิดผมนะ ผมก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันแหละที่แบบมันไม่เก่งเท่าเมื่อก่อน มันไม่เก่งเท่าตอนที่ยังเป็น snapshot อยู่ฮะ แต่ไงก็ตามตอนนี้เราก็ได้เราก็ได้เราก็ได้เอ็นเราก็ได้อ่าอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมมาแล้วฮะ ซึ่งก็น่าจะ อี พี นี้ก็จะมีเท่านี้อะมั้งเดี๋ยวผมต้องไป เดี๋ยวก่อนจะจบ อี พี ผมผมว่าผมอยากไป enchant นิดนึงแฮะ ตีบวกเลย อืออืออือโอ้พังเลยเหรอโต๊ะพังเลย โอเค อ่าแป๊บนึงนะผมเอา จริง ๆ ก็คือผมใส่สล็อตผมมาตรงนี้ก็ได้นะ ไม่ดีคือเรียกได้ว่ามันแทนมันจะแทบจะแทนที่ดาบดาบเลยว่ะทุกคน เออ มันแทบจะแทนที่ดาบเลยอ่ะ ลูกตุ้มอ่ะ เป็น heavy แบบเป็น heavy damage ของแท้ทุกคน ก็ไว้เจอกันทุกผู้ชมเนาะ ก็คือเหนื่อยมากๆเลยกับการหาลูกตุ้มนี้เผลอๆผมอ่านผมอาจจะอาจจะแยก อี พี ในไอไอการบุกดันกับไอไอการบุก trial chamber กับลูกตุ้มแยกกันเนาะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกผู้ชมนะคลิปหน้าทำอะไรนะก็อย่าลืมบุกกันก็อย่าลืมก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยนั่นเองเจอกันใหม่คุณผู้ชมเนาะสวัสดีครับ